สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับมีเนสะใภ้ตุรกี มีเนนะคะ แต่ว่าในชื่อในภาษาอังกฤษนะคะ จะเขียน mine ก็ บอกไปเลยแล้วกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีค่ะ ในหลาย ๆ คลิปอะค่ะที่ลงไปจะมีหลาย ๆ คนถามมา ก็เลยจะมาไขปัญหาข้องใจเรื่องย้ายบ้านว่ามีนาหรือตัวพี่เนี่ยค่ะ ขอเรียกเป็นพี่แล้วกันนะคะ มันชินนะมันชินมันติดเนาะถ้าใครอายุเท่ากันหรือว่าอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยก็ขอแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันเนาะ จะย้ายบ้านค่ะค่ะ มีคนถามมาค่ะใน FC จะย้ายไปไหนคะทำไมถึงย้ายอะไรอย่างเงี้ยย้ายไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยย้ายไปไกลไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะไม่ไกลคือปกติแล้วตัวพี่เนี่ยอยู่กับพ่อแม่สามีมา10กว่าปีแล้วแหละตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยู่กับเขามาและคราวนี้จริงๆอยากแยกบ้านนานแล้วแหละ อยากแยกบ้านไปอยู่เป็นครอบครัวนานแล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนแต่งงานค่ะ คือต้องแยกบ้านไปอยู่นั่นแหละ แต่ว่าในความที่เขาดูแลเรามานานนะเนาะเราจะหาวิธียังไงที่จะแยกบ้านออกไปให้แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นให้เขาแบบ ไม่รู้สึกเศร้าใจหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเนี่ยมันก็ยาวมาถึงตอนเนี้ยก็เลยได้เวลาที่เราได้ย้ายบ้านแล้วก็ต่างคนต่าง happy ค่ะพ่อแม่สามีก็ happy ตัวพี่ตัวครอบครัวตัวสามีแล้วก็ ตัวน้องก็ happy เหมือนกัน ซึ่งบ้านอยู่ไม่ไกล ทำไมถึงย้ายบ้านอย่างที่บอกค่ะมันมีข้อจำกัดในการทำอาหารถูกไหมตัวพี่ทำอาหารไทยไม่ได้ที่บ้านนี้ ก็คือกลิ่นอาหารไทยมันแรง ถ้าสมมุติว่าใครเป็นสะใภ้ต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นพวก มาเมืองนอกอะไรพวกนี้จะรู้ค่ะว่าเรื่องกลิ่นอาหารเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกของชีวิตแบบ ชีวิตครอบครัวเหมือนกับว่าถ้าใคร ถ้าสมมติว่าแฟนเราไปเมืองไทยคุ้นชินกลิ่นอาหารไทยไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าทางครอบครัวเขาไม่เคยไปไงเขาก็ไม่คุ้นชินแล้วกลิ่นอาหารไทยเนี่ย ไอเราเนี่ยมันหอมหอมจริงๆของเราเนี่ยมันหอมกลิ่นน้ำลายไหลเลยแต่ว่าของเขาเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ กลิ่นแรงไงกลิ่นแรงค่อนข้างแรง ซึ่งเขาค่อนข้างจะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เห็นบ้านพี่จะมีผ้าม่านไฉไลคนตุรกีผ้าม่านไฉไลกลิ่นอาหารจะติดผ้าม่านค่ะ แล้วมันกลิ่นมันจะติดบ้านตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่พี่ไม่สามารถทำได้ น้องๆจะสังเกตได้ว่าพี่ไม่ทำอาหารไทยถูกไหมแต่พี่กินอาหารไทยนะ พี่ไม่ทำอาหารไทย พี่ไม่ทำอาหารที่ มาจากหัวหอม มาจากกระเทียม มาจากอะไรที่มันมีกลิ่นฉุน เพราะว่า พ่อสามีพี่เขาไม่กิน พอเขาไม่กิน เราก็ไม่ได้ทำนี่ก็คือเป็นปัจจัยหลักที่พี่จะย้ายออก เพราะว่า คือ ของมันต้องทำของมันต้องกินน่ะนี่คืออย่างแรกอะค่ะคือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันแต่ว่าเรื่องความน่ารักเขาก็มีแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นหลักเลยว่าพี่อะอยากกินอาหารไทยอยากทำอาหารไทยพี่ก็เลยต้องย้ายออกไป บ้านใหญ่ไหมบ้านไม่ใหญ่ค่ะไม่ได้ซื้อบ้านนะคือบ้านที่นี่แพงมากเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงมากค่ะดอกเบี้ยจากธนาคารเนี่ยมันสูงแบบ สูงเกือบเท่าตัวสูงมากซึ่งบ้านก็ดีดราคาขึ้นสูงมาก2เท่าตัว ไม่ได้ซื้อค่ะเช่าเอานะคะเช่าเอาหลังเล็กค่ะไม่ได้หลังใหญ่ที่นี่เขามีเป็นแบบ บ้านก็จะมีเป็นแบบวิลล่าก็คือเป็นหลังๆอันนั้นคือแพงมากนะแล้วก็ที่เห็นกันทั่วๆไปเนี่ยค่ะอยู่ตามอพาร์ตเมนต์คล้ายๆคอนโดนั่นแหละ1ฟลอร์ก็จะเป็น1ครอบครัว1ชั้นที่อยู่ปัจจุบันกับแม่แฟนพี่เนี่ยค่ะจะเป็น3ห้องนอนนะคะ2ห้องรับแขกแล้วก็1ห้องครัว นอนแล้วก็จะมีระเบียงอยู่1 2 3 3 3ระเบียงนี่ก็คือแบบเป็นฟลอร์ใหญ่ไง แต่ว่าก็จะย้ายออกค่ะย้ายออกไปอยู่เล็กๆก็พอประมาณ2ห้องนอน1ห้องรับแขกพอเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกเป็นบ้านไหมไม่สิเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆอะค่ะแล้วก็มีสวนอยู่ข้างหลังสามารถปลูกผักอะไรได้ข้อจำกัดของที่นี่คือห้ามปลูกผักเหมือนกันเห็นไหมพี่ไม่เคยปลูกผักพี่ไม่เคยโชว์ว่าพี่ปลูกผักที่นี่จริงๆแล้วพี่ชอบนะแต่ว่าเขาห้ามปลูกค่ะที่นี่ย้ายไปที่ใหม่ก็จะได้ปลูกผักด้วยได้ทำอาหารไทยด้วยจะได้กินอาหารไทยกันเนาะจะได้มาแชร์กันเนาะแล้วก็ทำขนมปังอะไรได้หลากหลายค่ะขนมปังจริงๆน้องๆเห็นน้องๆหลายคนบอกว่าอยากทำ garlic bread ก็คือขนมปังเขาเรียกว่าอะไรกระเทียมอ่ะ พี่ก็ชอบนะบ้านพี่ชอบแต่ว่าพ่อสามีพี่เขาไม่กินไงคือเขาทนกลิ่นไม่ได้เลยแหละซึ่งพี่ก็ไม่สามารถทำให้ได้ แล้วก็เป็นพวกอาหารฝรั่งพวกสตูพวกสเต็กอะไรที่ใส่หัวหอมเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สังเกตหรอพี่ไม่ทำเพราะว่าพี่ทำไม่ได้ พี่ก็เลยต้องย้ายบ้านเพื่อตอบสนองตัวเองค่ะนิดของตัวเองแล้วก็ ของน้องของครอบครัวด้วยก็เป็นอะไรที่ดีเดี๋ยวพอพี่ย้ายบ้านเสร็จนะคะเดี๋ยวพี่จัดการทุกอย่างให้ลงตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดบ้านให้ชมเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะนะคะแต่ว่า เต็มไปด้วยขนมปังและมีความสุขเนาะก็เลยจะมาบอกกันค่ะว่าเดี๋ยวย้ายบ้านนะคะแต่ว่า จะย้ายในช่วงอาทิตย์นี้ล่ะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงอาทิตย์นี้จะยังไม่มีขนมปังเพราะว่าพี่เก็บ เข้าลังไปหมดแล้ว เก็บเข้าลังไปหมดแล้วของอะค่ะขอโทษที ของพี่เก็บเข้าลังไปหมดแล้ว พี่เก็บเข้าลังไปหมดแล้วพี่หาอะไรไม่เจอเลยพี่เหลือแต่เตาอบไว้เนี่ย แต่ว่าอะไรที่ทำกับกระทะเนี่ยพี่ทำได้แต่รู้สึกว่าพวกเครื่องปรุงเนี่ยค่ะเครื่องปรุงพวกยีสต์พวกอะไรพวกนี้พี่เก็บเข้าลังไปหมดแล้วนะ ไปค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอ๋อถ้าใครยังไม่กด Subscribe นะคะหรือกดกระดิ่งติดตามก็กดติดตามด้วยเนอะเราจะได้ ไปเที่ยวกันไปทำอาหารกันเนาะไปเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยกันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ